มาต่อกันอีกข้อค่ะทุกคน ข้อนี้คือการแชร์นะคะ การแชร์ที่เราโดนข้อหาก็คือ เราได้โจทย์ให้ทำ challenge ให้แชร์ไปที่กลุ่ม 7 ครั้ง เราก็จัดการเลยค่ะ 1 อาทิตย์ใช่ไหมคะทุกคน 1 อาทิตย์ที่เรามีโอกาสในการทำ challenge ให้เสร็จ เราก็ได้ข้อมาบอกว่า โจทย์มาบอกว่า ให้เราแชร์ไปที่กลุ่ม 7 ครั้ง เราก็จัดการเลยค่ะ 7 ครั้งใน 1 สัปดาห์ ผิดค่ะ เพราะว่าเขาจะให้ประมาณว่า 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะทุกคน แต่เราแชร์ไป 7 ครั้ง บางทีมันก็เป็นหลุมพรางนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นให้ทุกคนระวังด้วยนะคะ <coughs> แล้วถ้าเรามีเพื่อนแชร์ล่ะ เขาบอกว่าการแชร์มันก็ได้อยู่ แต่ถ้าแชร์สเปะสปะ คลิปไม่น่าสนใจก็แชร์ อะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นการสนับสนุนกันที่จะปั่นยอดปั่นอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นการแชร์เพื่อนๆก็ระวังด้วย ผิดกฎเหมือนกันนะคะทุกคน ให้ศึกษาดีๆค่ะ